ไปหาผู้สาว
เห็นบอกคืนนี่ตกมันก็ได้ อยากตายเลยได้ทางใด ไปขอวานนี่น่ะ หากระเชีย4.8 ล้าน ไปเข้าห้องหมออยู่โคเช เขาโทรมาบอกเลย แน่แต่ชัดที
คุยเช้าก่อนคุยเช้าก่อน
บาปเฮ็ดเวรทันยากไปชังคนเฮาน่ะ มันบ่พอฮอดมื้อฮอดวัดครับ พอเสีย5.8 ล้าน
พี่ลึกเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เออบัดนี้ผู้เช้าหากระเชีย4.8 ล้าน เอายังล้านเดียวบ่กันเพื่อออกเขาว่าย่านอย่างน้อยมีอยู่8 ล้าน
พี่ลึกอีหลีพ่อเฒ่า
โอ้ยว่าบาปทันทีแท้เนาะว่ะ
เสียเงินทีมซื่อ
ไปขอตัวคอยไปขอไปเชียร์5.8 ล้าน ถามทินอ่องนี่ไปกับทินอ่องนี่ เออตัวไปแล้วว่าน้อยน้อยไล่แล้วบนทั้งมวลน่ะผู้ที่250 ล้าน ไผเคยแต่งชำนาญชื่อรถวิโก้ได้เป็นคันโอ้
ถูกก่อน
ได้
คันข่อยก็บาพรไปนำจะบ่ได้เสียปานนั้น
แต่600,000จะชื่ออันนี้กว่าฮอดรถ ก็อย่าเช่า
อะไรก็ไว้ขี่ดิ
บ่เอานะไรหัวมันยัง เนี่ยของมันบ่ฮอด5อันดอก อันเดียวคือหมู่เพิ่นแหละ
อะไรเนาะผู้สาว
อันนี้ได้อข่อยผู้ว่า
ผู้สาวขึ้นนั่งไก่แท้จะพ่อเฒ่านี่
ไก่
นี่
เอาแล้วอย่ามาที่ล่ะ
เออ
พ่อเฒ่าอยู่อันนั้นนั่นแหละ
โอ้ย
ไปนั่งใกล้พ่อเฒ่า เป็นได้เนาะพ่อเฒ่าเนาะ
หมู่เจ้าชีบีพินแห่เป็นน้ำมันบ่ได้เด้อ
โอ้
สาวอายเลย
พ่อเฒ่าว่า
ผู้สาวอายไปจักพ่อเฒ่า
ชวนเจ้าเข้าไปทางเฮือนของพ่อแม่เจ้าว่าจังได เพราะว่าลูกก็มีพ่อมีแม่นะเราว่ามันจะขัด
เอาแน่นอนแล้วมันแม่นเนาะลูกมีพ่อมีแม่
บ่แม่นสิว่ารักมาว่า
มีที่มีจอบ
เถียงให้เถียงหน้าตามป่าตามดงมันสิบ่คัก
เป็นได้
เป็นยังคือบ่กล้าไป ไปอายสิพาหลักสามเมื่อขี่ช้อนชามด้วย
ขี่แล้วบอกกับไพ่ก็ได้
เป็นหยังคือว่าบ่กล้าเมื่อน่ะ
โอ้ยอันนี้แห้งต้มตัวอย่างหมดเลยนี่
อันนี้มัน
เป็นแบบนี้
เอาการบาด
ตัวอย่างแล้วนี่
อ้าว
เช้าเช้าเช้าเบาเราเบาเรา
ตัวอย่างแนวใด
ไปบ้านชีวิไลไป
ตัวอย่างแนวใด
สิไปใช้
ฮอน
เอา
ไปหาเสี่ยวบ่สิวิไลโอ้ยันแม่นแท้
หาน
ไปหาเสี่ยวแล้ว
เมาพ่ายเพิ่น
ต้อง
จับไก่แม่นผ่าเลย อยากเม่นผูกแขนโว้ยพี่ห่าหัวเจ้าเอ้ยว่ะ
หันน่ะออกมาอีกแล้ว
ได้มาบ่เชียวกันเมียนั่นได้มาตายห่าเพียงว่ะอย่าชุบตาพาหัวมัน เดี๋ยวมันขี้ตุ่มเล็บพี่ หามหลดความขี้ตุ่ม อีแม่เพิ่นกันว่าลุงจันก้อนเมาเด้อเงินบ่สิให้เจ้าอยู่บ้านพักกันช่องลาดค่อยบ่ไป มันกระเทินไปฮอดโถไปแล้วโถ มีเงิน3คน หามหลุด ความขี้ตุ่มให้เขาแชร์เรื่องมื้อนั้น หามให้กว่าเราเอ้ยว่ะจะถูกว่าน้องเขาก็หามกันให้เขาแชร์
ตุจานตุจานผู้สาวว่ะขึ้นโลแท้ว่ะ
ว่า
เริ่มได้ตุจานเลย
เห็นเว้านะจะเห็นเว้านะ
เออ
เฮ้ย อันนี้อันผู้สาวสนใจได้บัดนี้ฮะ
หุ่นห้อยชำนี่บ่ได้มักอยู่บ่ มักอยู่บ่ได้
ก็บ่ทันได้เว้าเนาะ
ผู้นี้กับวานนี่ผู้ใดอันหน้าตาดีกว่ากันกับคนที่จะไปหามานะ
โยมันก็ไปคนละอย่างนะเฮ้ย
งามคนละแบบเนาะพ่อเนาะ
ไปคนละอย่าง
เห็นแล้วบ่หุ่นสาวบ้านทับพุ่นน่ะ
ตัวนั้นแหละใครคนนี้ตัวผู้นี้ ที่ว่าผู้นี้ใครก็ผู้นั้นก็ยังบ่ทันว่าเนาะ
ต้องเบิ่งกัน
มันไปคนละประเภท
แม่นแม่
เห็นแต่ทางนอกข้างในเป็นมักเดือบ่ได้เนาะ
ผมบ่ได้ติดเบิ่งว่าผู้นั้นได้เท่านั้นกิโลผู้นี้เท่านี้กิโลนะ
มีติด
ติดข้างแน่บ่พ่อ
โย
เอามาตาข้างแน่บ่เดี๋ยวนี้ติดเอารถ
เห็นคือสิชื่อแบ้บ่แม่นติ
มาฮอด
แบ้
สาวแล้วคืองับออก
คือแบ้ล้านหนึ่งคำหนึ่งก็บ่ได้กินก่อนอย่างนี้เว้าเนี่ยนะย่างรถที่เอาก็นำหลังไปเลยไป
ไปนี่ฮะ
คนผู้ไปนำกันแต่ขั้นพ่อบ้านยังบ่กิน แบ้ในเฮือนหั่นไหน
บ่กล้ากินเลย
กินแต่เฮือนเขาแหละกินแบ้ ไปชื่อล้านหนึ่งนะแบ้
เป็นแน่พ่อเฒ่าคือบ่กล้ากินนะ
เอ้ามันสิกล้ากินบ่พระเจ้าตัด เบิดโลดนั่น
อิ่มเฮงเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
ไอ้นั่นก็เพ่งเพ่งเพ่งมึงบ่เอาชำนี้มึงสิเอาชำใด
ไกลกันแท้
เช่งหมดเลยเงินก็เช่งคำก็เช่งให้แหละนับกันแล้วข้างแน่ ไปตกลงแนวใหม่โยก
อีกแล้วพี่น้องเอ้ยผู้สาวยับมายับมา
ไปเฮ็ดว่ะ
อยู่มุมสุดบัดนี้เนาะน้องแอนนาตะกี้หลังจากใกล้ชิดวันนี้จนเสือสิตกเตียงแล้วพุ่น
บัดมื้อเช้ามาผัด
ตกตั้งแล้วพุ่น
มีตำเราดอกเพิ่นเด้อตกตั้งนะ
เออ
ผู้นั้นตกคันใดผู้นี้ตกตั้งนี่โอ้ยมันบ่เป็นแน่เนาะอย่าได้อย่า
เท่า คันว่าบ่มักก็บอกว่าบ่มักเนาะ
เออว่าบ่มักเขาว่าบ่มักสิเป็นหยัง
มักเราอยู่บ่
มักอยู่บ่น้องล่ะ
มักเลยเมื่อ
คือว่าเป็นจังไดพิจารณาก่อนบ่
ติดเบิ่งดูติดเบิ่งดู
ติดมึงเลย
ให้บ่สิเหลืองเคยเบิ่งคนนี่ญาติบ่ได้สิเหลือง คนทางสิเหลืองนี่มันเป็นนี่เนาะ
เป็นแบบไดจ้ะ
เห็นบ่ยับเข้าไปใส่โลดเป็นบ่อนุญาตคนบ่เต็มสิเหลืองนี่น่ะ
เอาเลย
เช้าติดเบิ่งโลดก็ได้ช่องสิเหลืองทำในถุงคนนี้ยังใครนะ
คือจานค่ะ
บ่ว่ากันได้ใช้เป็นบาทเนาะ
เจ้าแล้ว
มาลงฉลึง
ตุจาน
จักปูน
ตุจาน เจ้าเอาความจริงมาลิ้นบ่จาก
ผู้สาวอยากเว่าน้ำกับบ่ได้เว้ามีแต่ผู้ตู้เว้าผู้เดียวว่าซั่น
เปิดในบนนอกเนี่ยตุจาน
ถามแม่ถามผู้สาว
ถามมึงดูได้บ่
จักหยังเพิ่น
บ่ว่าถึงว่าฉลึงนั้นได้บ่หาหุ่น
ถามว่าชื่อจังได๋เป็นจังได๋ครอบครัวกันซ่านจะซั่นซี่ก็ถามแม่ผู้สาวนี่รถบ่ปากน้ำลายนี่
ให้คอยบ่ถามเรา
แม่แนวมาแล้วว่ามาหาผู้สาวผัดสิบ่ถามบ่ไทยหยังเนาะสมัยนี้อยู่ผู้สาว
มามา ถ้าลาผู้สาวนะมาพี่
เฮ้ยใช่บ่หายับมา
ผู้สาวบ่กล้าไอ้ผู้ตู้เอ้ยมีแต่
เจ้าช่วยยับเข้ามาใกล้ข่อยได้ไผร้อยซาวเพิ่นได้อยู่นำข่อย คนบอกเจ้าแจ้งได้
สิสัตว์เลยเนาะ
ไผร้อยซาวได้ล่ะเอ้ยอย่ามาอยู่นำข่อยได้มันช็อตเจ้าแล้วบ่มีหัวคืนได้ได้ ยับไปยับไปคืนนี้นะผู้นั้นตกผู้กระไดมันนี่ผู้นี้ตกต่ำเอาโลด ใครอยู่ห้องหมออยู่ใกล้นี่ พี่นี่ก็มีอยู่ห้องหมอ มันยากดอก
ผู้ใดสิเอาไปคันช็อต
ฮะ
สิให้ไผเอาไปคันช็อตเอาไปเองติ
มาเจ้ายังมาไปยัดเขากระแต
ยกยังออก
ยังกระแตบมัน
เจ้าขี่รถมาขี่ยังมายับมาเนี่ย
ยังมาเนี่ย
สิมีแนวให้บ่จ้ะ
เสียเงินให้บ่ฮะ
บ่เขาสิยัดเขานี่เขาสิพายมือ
ลึกแท้บ่เฒ่า
อารมณ์บ่ธรรมดาเนาะจ้ะ
โอ้ปานเล็กน้อย ข้าเจ้าเอาผัวเจ้าสิไปอยู่ใช้กับบ่ไปอยู่น้ำผัวเจ้า บ่อยากถามมึง เจ้าสิอยู่นาให้ผัวเจ้าอยู่บ้านบ่ เจ้าญาติให้ยังผู้ชายญาติเจ้าญาติผู้ชายบ่เขาจะถามมึงเจ้า อายุได้หลายปานใดได้บ่18
ถามผู้สาวแบบไหนนะ
เขาจะถามเจ้าน่ะ ฮะ
18พอดี
โอ้ย พญาธรลงมา เห็นแล้วเบิดแล้วพญาธรเห็นแล้วเจ้านั่น
พญาธรเห็น
เล็กจะปูแล้วตอกเขาแล้ว เขาจะบอกเจ้าหัน
คารมถือว่า
ถามเหมือนนี้เคยมีครอบครัว
พญาธรหันเพิ่นนั่น เดือนหนึ่งเพิ่นลงมาคุยเท่านึงเล็กตะปูเพิ่นน่ะ เข้าใจบ่เจ้าได้ช่างครอบครัวจะเถื่อละ เถื่อเดียว โอ้
ตัวถามไปเป็นชุดเลยบาทนี่
นี่อยากถามเลี้ยว อัน ช่างครอบครัวเทื่อนึงแล้วได้จะคนละลูก บ่ท่านมี อยู่นำกันโดนไปไผผิดไผจังได้ดีจากกันนะมันเจ้าเตะผัวเจ้าบ่ เป็นยังไง
สัมตำรวจเนาะ
เจ้าวิทูเจ้า
สอบสวน
ตามแต่เขาอยากปะเขาอยู่น้ำเขาก็บ่อยู่
เอ้าอยู่นำกันได้จักเดือนหั่น
ดัน2 เดือนแต่เป็นของเดือนปลาย
ไผตีไผก่อนจังได้อยู่
มึงไปตีกันเขาเลิกกันไปสิ
เลิกซื่อๆบ่ว่าตีเขาบ่มีความผิดอยู่บ่นี้ก็กันดอก
ได้ยินกัน
จักว่าเจ้ามีผู้บ่าวบ่จักโทรหาแต่ผู้บ่าวคือเมียข่อย มื้อหนึ่งชามชี้เถื่อโลกบัดให้แล้วบัดว่า หนีจากข่อยนี่ก็ดีแล้วเนาะข่อยไปนับหน้าข่อยยังบ่ช่วย ยันว่าเราไพ่นะ
บ่เคย
เจ้าก็เชื่อว่าผัวอยู่บ่บ้านนี่น่ะเนาะ
ยังบ่ตอบบ่ได้
ยังบ่ฮู้อีก โทษยังบ่กล้าเว้าอันนี้ ขนมยังบ่กล้ายังบ่กล้าปานใดป้าผัวได้จักปีเดียวยังจะบ่กล้าปานนั้น
หาก็ได้2-3 ปีเข้ามา
โอ้3 ปีเลย แหม โทษแล้วนี่เนาะ
โสดมา3 ปี
3 ปีเลยเราอ่ะ
น้อยหน้าถามลุงจันคืนนะถามลุงจันคืนนะ ถามเนี่ย
บ่กล้า
นี่แต่เฮาถามเราเราบ่ถามเฮานี่เฮ็ดได้
ถาม
เราเคยเข้ามาอยู่บ่ว่า
คันว่าสมมุติว่าเฮา อันไปพ่อเราอยู่ในเฮือนฉันถามเราก็จะซื่ออยู่ได้คนไหน คันสิเป็น
น้องแอนนาเคยเห็นคลิปของตู้จานบ่
ผัวเราบ่ปาเราดอกเพราะว่าเรา
เคยเห็นแต่ในคลิป
บ่แม่นบ่
ย่านบัดเอาผัวแล้ว ญายิงชุบมันก็บ่ถือพุ่นน่ะ
ทุกก้อน สิเอาเมื่อเลยบ่มื้อนี้ผู้สาวนี่หรือว่าแนว
ใช้ผู้ชาวใช้
นี่แหละสิแต่งเมื่อเลยบ่
จบถามเราก็แล้วไอ้น้อง
เอาเมื่อคนเดียวก็ได้
เมื่อนำได้บ่เมื่อนำได้บ่
เราที่ทงที่ยักใช้ทง
เนาะ เนี่ยเมื่อบ่ได้แล้วอัน ลางเทื่อมัน ค่อยเห็นเท่านึงช้ำกันกับข่อยนี่เจ้าเสียเอาหมด เรา บอกข่อยว่าหาเห็นผู้ชาวไปถามบ่ให้เด้อเราเจ้าเสียเอาบ่เท่าจำข่อยนี่นะเรานั่นก็ดี เจ้าเสียเอาได้บ่
มาเอาได้บ่น้องนะ
บ่ได้บ่บ่ได้เราให้นี่บ่เท่าจำห้องเราบ่ได้ผมผู้นั้นก็โทรบอกเขาว่าถ้าเห็นผู้ชายเราให้กูเนื้อเชียวเราเอาบ่ได้เท่าจำเฮานี่นะ
มันเป็นมวยแกล้งถาม
ถามเบิ่งนี่นะเท่าจำเฮานี่เราเอาบ่ได้
น้องแอน
และหมู่นะ
เป็นได้หน้าตาสนิทพอหลับเป็นได้อยู่บ่
ก็รับค่อยรับบ่ได้
ฮะ
แม่ว่าฉันนะ บอกตรงๆได้บ่นี่
กินน้ำเลี้ยงแตก
น้ำตาย่อยยับย
พอเท่าสิน้ำตาบ่ไหลจากจากบ่บาดเนี่ย
น้องแอนว่าแน่ๆว่าใหม่ดู
หน้าตาซ้ำบ่เท่านี่ฮับบ่ได้ว่าซั่น
แน่
สิเฮ็ดได้พอเท่า
เฮ็ดจังได๋บาดนี้
แตกก่อน
ยิงมานางแตกแล้ว
ให้เป็นผู้ว่าพามานี่
อ๋อเนาะ
มาหาผู้ชาวคนนี้
แล้วเห็นหน้า
เว้าข้างแน่นะ
เห็นหน้ามันแตกแล้ว
ผ่านมานี่ให้พระเจ้าเชียร์คน
นี่
ไปว่าไปพุ่นนะไปพุ่นนะมุเจ้าสักพาแวมานี่ จังซี่นะ
เอาจะมาน้ำไผ่จะขึ้นรถมาน้ำไผ่ซะ
ผู้นั้นมาส่งค่อย ติดตามค่อยอันนั้นน่ะไปใช้คนก็เอาไปน้ำผู้นั้นน่ะ
ผู้ติดตามบ่นะ
ผู้ติดตามได้
ก็ต้องมาซื้อได้นะ
เราเว้าชำนี้ละพ่อแล้วบ่ต้องเว้าหลาย
เนาะ
แม่นบ่เลย
ตอบบ่ได้บ่บัดนี้ฮะ
บ่น้องยังอายน้องยังอาย
บ่ให้เว้านั่นจะโลด
คนอายบ่
บัดบ้าผูกแขนกินดองเราแห้งหลายคนอีกคนน่ะ
แม่
ยังคนบ่เช่าเช่า สิไปอายยังไง
ไอ้นี่คือว่าหับทางประตูเพิ่นนี่ บ่ได้เพิ่น เฒ่าบ่ดูว่าจังได
เดี๋ยวมันก็สิไปนั่นนั่น
ประมาณนั้น โอ้ยเนาะ
เฒ่าจังได๋แล้วคือยังว่าตึงตังรอเนี่ย
แม่
เนาะ
ปึงปัง
แข็งให้ปึงปังอยู่ใด
ไว้รุ่นผู้ใดคือละ7ละ8พุ่น
7 8ยังได้
ข่อยยังนุ่มยังอายลาว
บ่ต้องว่า
น้องแพทย์ยอมเนาะ
เราบ่นั่นบ่พอใจเลยจ้ะ
บ่มักก็คือบ่มักเนาะ
มันบ่แก่นดอก แต่เขาลง
โอ้ย
แนะนำใส่อุ้ยใส่ดอกไว้
โอ้เรายาน
ยังบ่ทันได้เห็นเชือกยังบ่ทันเห็นว่าเอาเชือกไปถ่าแล้ว
คือเชือกไปถ่าแล้ว
เราย่านก่อน
นั่นแหละ
ก็คือได้ยินแบบนี้แล้วเขาเฒ่าปากบ่ออกเลยเนาะ
เอาแล้ว
เสียงเงียบลงกับบาด
เงียบเลย
มีที่มันกินชะม้อยประตูบาด
แต่ม้อยสิมี
ค่อยกะชีเว้าคือกันกับค่อยว่าผ่านมาแล้วบ่มีแต่เราผู้เดียวแหละยา
นี่
ในภาคความดินนี่นั่นเรื่องมากกับของเราก็บ่มีฮอดหาอันนี้ คือกันกับหมู่เบิด
เปิดขนาด
ว่าแจ้งได้นี่ คือกันกับพื้นในบาปข่อยแล้วว่าตกเขื่อนเอ้าจ้าทุกข่อยว่าหาก็เบิด4 ล้าน 8จนไปซ้ำ
แล้วบัดนี้สิไปทางไหนต่อประตูบาดนี้
ข่อยสิเมื่อเฮือน
เฮือนพี่น้องบาด
เมื่อเฮือนข่อย มีคนมาถ่าข่อยอยู่หั่นไทยนองบกคนมายิงฮะมายิงสามผู้ชายสอง รถวิโก้มาถ่าข่อยอยู่หั่น
เราก่อนผิดหวังอีกตามเคย
ตุจานผู้สาวอายุเท่าใดฮู้จักบ่
ผิดหวังรอบสอง
เจ้าก็ฟังแล้วโทรหาผู้ใหม่เลยทันที
มื้อนี้ตั้งจิตใจว่าจะมาแต่งเลยได้มื้อนี้
โทรหาพ่อน้องแพทย์
เลยนะหรือว่ามาแต่งแหละ
แล้วชวนเขาไปทั้งบ้านทั้งเรือนพ่อแม่เลยได้
พ่อน้องแพทย์มันแล้วโทรหาเจ้าพ่อ
บ่แม่นบ่
แม่นแล้ว
โทรหาเจ้าคนนั้นข่อยโทรหา
มือซ้ายมือขวาแล้วเนาะ
ทิศออก
มือซ้ายมือมา
ออกนะมือขวาแม่หรือมือซ้าย
โอ้ย
โทรหา
ไปที่น้องไปชัวร์เจ้าชัวร์ชีเด้อลูกหลานเด้อไปกลับบ้านก่อนเพราะว่าเขาชิมาปวนข่อย
เอาเวียกเนาะเนาะ
ข่อยมาแล้วชุมน้ำมาปัวเขามีผู้เบิ่งงัวเบิ่งควายเบิ่งเรือเบิ่งนาข่อยให้พร้อม
ฮู้จักแล้วบ่อายุเราเท่าใด
ใช่
อันนี้แหละยังมีหมู่ถามว่าไปเบิ่งชาวอายุเท่าใดอยู่หั่นอายุเท่าใดอันนี้
บ่ได้ถามเนี่ยถามไปเพียงเนาะ ผมแม่นสิเอาอายุเราไปอยู่นำไปเฮ็ดกินให้กิน มันเฮ็ดบ่ได้ดอกบ่แม่นโตเล่าไป
ครับบ่ได้เลยจบเนาะเนาะ
หับบ่ได้แล้วก็ย่าแล้วสิไปชนไปยังอายุ
เขาปิดไฟแดงอ่ะเนาะหมอดไฟ
อย่า
คือเขาว่าแล้วถ้าบ่ฮักบ่มักแล้วก็
ปิดไฟแดงใส่จืด
เว้ายากได้
เมื่อยใจว่าผม
เมื่อยใจแล้วพ่อเฒ่ากะ
สมมุติเจ้าได้สาวเขาให้คำตอบนี่เจ้าเช่นอะไร
ให้เมื่อข่อย
ทำบ่ได้ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง
เออบ่ได้ว่าหยังอย่า
รุ่นตู้จ้านอกหักยากเลยพี่น้อง
เลยบ่
พอแต่ปฏิเสธปรับเอาดอกเงินใหม่มาใส่โลด
แต่บ้านใดจังซั่นที่นะ
เราบ่ยอมเนาะเรายังสิไปหาใหม่เลย
กล้าถามย่านแต่น้องไอ้นา
ใจฮ้อนหลายปานใด
น้องไอ้นานี่ สนใจแต่บ่าวไทยอย่างเดียวบ่
เจ้าอยู่เดียว
นะ
ถามแล้ว
บ่าวไทยคือเห็นบ่าวไทยมาหาดุนะสนใจแต่บ่าวไทยบ่ บ่าวลาวมาหาได้นี่น่ะคุณ
ฟังเว้านี่สาวที่เปิดใจสนใจจะบ่าวไทย
ตู้ไฟเข้าไปในจุด
เนาะ
เออขนาดทีแล้วคนไทยมันเป็นเงินหลายมีแต่เงินบาท
คนตู้น้อยใจบาทนี่
สิว่านั่นพี่น้อง
ตู้บ่ได้มีบ่เงินบาทค่ะ
บ่มี
เต็มกระเป๋าอันเนี้ย
มีแต่เงินล้านนะตัวก่อน
มีแต่เงินแนวอื่นคนลาวน่ะ คนไทยน่ะมันมีเงินบาท เงินนั่น โดลาร์เงินดอลเนาะ คนลาวนี่มีแต่เงินเวียด เงินนั่นอันนั้นแหละ
ของเราจีบสาวเลยเนาะ
พลาดโอกาสเลยมัน
โอ้น้องไอ้นานะพาโพดเนาะ
น้องไอ้นาบอกว่านั่นเนาะ
มันสั้นได้ยินหลายได้ในคำคมของเราเขาก็เจอจำได้ได้เนาะเอาไปใช้
คำคม
ไปใช้
พลาดโอกาสแล้วพอน้องแพทย์
เปิดมักผู้บ่าวไทย
โอ้ธรรมดาเลยเนาะ เราก็ยังน้อยหนุ่มผมดำเฮาก็เฒ่าแล้ว
บ่จักว่าเจ้ามีบ่าวไทยเลยจัก
บ่เฒ่าไผสิว่าบ่เฒ่า
น้อยนะ มีบ่าวไทยเลยเว้าไปแล้วยังทางบ่าวไทยองค์ฮักบ่จัก
อย่าไปเมื่อที่
เกี่ยวเมื่ออย่างเดียว
โอ้ย
เนาะ
ใจเย็นๆนะกินน้ำก่อนทุกคน กินน้ำกินน้ำ
กินน้ำก่อน
โอ้มาสิเทน้ำให้กินก่อน
ตูลาวเพิ่น
เอาเงินเขามาปัวผมยังสิพอได้ตืบเงินนั้นไปแต่งเมีย ดีกว่าแล้วมันนี่ก็ได้หาก็ได้3 ล้านหนึ่ง
อันนี้ได้3 ล้าน
3 ล้านแล้วมาสู่เพื่อนเขา
กินน้ำกินน้ำใจสิได้เย็นๆลงเอากินน้ำ
อีก3 ล้านเมื่อนี่เนาะ
คอยไปนั่นตีรถคอยปินนั่นให้บ่ยินบ่ฉันเช้า อัน4 ล้านบาทกินนี่นะบ่ยินบ่เขาโทรมาบอก ว่าสิอำไปจังอีก
จึงได้เล่า4 ล้านบาท
เขาสิเปลี่ยนเอาเงินกีบไปโพะชัวไม่เท่าโลดบาท นี่ไปจังบ่คือจะได้หลายตายแท้
เออ